ทำนวัตกรรมที่เราไม่ต้องซื้อต่างประเทศ ช่วงโควิดนะช่วยเยอะมาก
ปริญญาโทปริญญาเอกที่ลาดกระบังเปิด แล้วเราก็พยายามที่จะให้ เราไม่อยากจะไปซื้อจากเมืองนอกในปัญหาของการซ่อมบำรุง เวลามันมีปัญหาบ้านเราดีกว่าจบเลยเหมือนเรือยางท้องแข็งเนี่ยผมไม่สั่งจากต่างประเทศเลยตอนผมผู้บัญชาการ209ผมให้ไก่ ให้ท่านไก่เป็นรองผู้ชกบอกว่าไก่ เป็นการตำรวจน้ำเก่ามันมีของมาซันครับผมต่อเรือจากมาซันแล้วไปใช้ในลำน้ำโขงทรก็ใช้ทำไมตำรวจต้องไปสั่งจากเมืองนอกนะมา เรากำลังส่งเสริมแรงงานให้อยู่ในประเทศเราสองคือการพัฒนาเรื่องขีดความสามารถในเรื่องวิศวกรรมการต่อเรือในบ้านเราถ้าเราไม่สนับสนุนมันก็วิศวกรเราก็จะอยู่แค่นี้แล้วเขาโอ้โหเรือเราใช้ในลำน้ำโขงดีมากๆเลย
นี่
ผมให้
ที่ตรวจพี่จะนั่งเลยบอกเนี่ยท่านรองต่อศักดิ์ให้มา
ครับ ครับ
คู่กับตำรวจคู่กับทหารเรือเลย
ครับ
เนี่ยต้องใช้ของบ้านเรา
เราจะใช้ของบ้านเราแล้วเวลาซ่อมบำรุงปุ๊บเราขึ้นรถมาซันอยู่สมุทรปราการถ้าไม่อย่างนั้นเราต้องส่งไปเมืองนอกครับกว่าจะได้กลับมาค่าบำรุงรักษาสูงมาก ครับแล้วมัน เหมือนเขาคิดค้นเครื่องยนต์อะไรต่างๆให้มัน มาซันก็ถือว่าโอเคแล้วเรือยางท้องแข็งอย่างเงี้ย เราในบ้านเราก็มีเอา equipment เอา material ทุกอย่างมาประกอบในบ้านเราเวลามันเสียก็ material มันอยู่ในโรงงานอยู่แล้วงั้นต้องส่งทั้งลำไปนู่นหรือต้องรออะไหล่กว่าจะมาแล้วเรือเราไม่ได้ใช้ผมเสียดายบ้านเราเหมาะกับเรือยางท้องแข็ง มันกินน้ำตื้นแม่น้ำโขงตอนนี้ปัญหาก็คือว่าน้ำขึ้นลงไม่เป็นธรรมชาติขึ้นอยู่ว่าเขื่อนจะปล่อยไม่ปล่อยงั้นแก่งหินมันเยอะมาก มันตัวไหนที่มันกินน้ำตื้นมากที่สุดมันจะช่วยได้เยอะถ้าเป็นเรือรุ่นที่เราเคยใช้กับปัจจุบันที่ใช้ประจำการมาเก่ามันเป็นเรือมาสมัยสงครามเวียดนามมันกินน้ำลึกมันติดแก่งหินหมดไปไม่ได้เลย ก็เลยเปลี่ยนแนวเรือเดี๋ยวนี้มันเครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์เจ็ตที่มันไม่ใช่ใบพัดแล้วครับอาจารย์ เรื่องเครื่องเป็นเจ็ตสกีก็จะไม่กินน้ำเยอะ พยายามใช้อุปกรณ์ต่างๆผมเวลาไปดูงานเมืองนอกผมก็แอบถ่ายรูปเข้ามา แล้วถ่ายรูปมาอาจารย์ทำอันนี้ให้หน่อยซื้อที่นู่นนะเป็นล้านเอามาทำบ้านเราเหลือ300,000อย่างเงี้ย
พอได้พัฒนาแล้ว
ล้านหนึ่งยังไม่ได้จัดซื้อจัดจ้างยังไม่ผ่านกระบวนการอะไรเลยนะเป็นล้านผมอยากได้กล้องที่ผมเป็นรถหอยที่มันเหมือนเป็นเหมือนรถไฟไอ้ไฟโดกลมๆมาที่เทศบาลเปิดให้เราไอ้ไฟลูกกลม แต่ตัวเนี้ยพอห้อยขึ้นไปปุ๊บเป็นกล้อง กล้องสี่ทิศเลย เวลามีงานที่ไหนอ่ะงานประจำปี งานกาชาดงานที่ไหนตั้งไว้เลยสี่อัน แล้วก็มีเจตัวมันจะเป็นแบตลิเธียมเลี้ยงได้2 วัน มีที่ชาร์จไฟ แล้วก็ลากไปเหมือนรถเหมือนเครื่อง generator ที่ลากใส่ท้ายรถไป ผมอยากไปตั้งตรงนี้ผมก็ไป ไฟมาเลี้ยงตัวเองได้พื้นที่ล่อแหลม อยู่ได้2 วันใช่ไหมแล้วถ้ามีที่เสียบปลั๊กก็อยู่ได้ แล้วเราส่งคือกล้องเนี่ยนี่มาส่ง Wi-Fi wireless Wi-Fi กลับมาที่เรา เรามีตัวไอ้ Police 4.0ในไอตัวไอ Smart Safety Zone นั่งดูได้เลย แล้วบังคับกล้องหมุนจากมือถือเราได้หมด ไม่ต้องเอาตำรวจไปวางเลยชอบ ตัวนี้เป็นตัวเอาไว้ลดอาชญากรรมตัดโอกาสในการกระทำความเนี่ยให้อย่างนั้นก็อย่างนี้อาจารย์ผมมีแบบนี้อาจารย์ทำอย่างนี้อาจารย์เห็นแบบก็ทำได้คนมี knowledge อยู่แล้ว เห็นไหมไม่จำเป็นต้องไปสั่งเขาทั้งหมดบ้านเราทำได้เยอะ เวลาซ่อมบำรุงส่งไปให้อาจารย์ซ่อมบำรุงงบไปไหนอ่ะมันก็มาอยู่ในดูบ้านเรา แล้วมันเป็นการพัฒนาขีดความสามารถของนักศึกษาทำไมเราไม่สนับสนุนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมอยากให้เด็กเรา มันมีองค์ความรู้พอเขามี knowledge เขาก็จะมี know how ของเขาที่เขาจะคิดค้นต่อไปเด็กรุ่นใหม่ๆเขาไปเร็วกว่าเรา อย่างเงี้ยมันต้อง change mindset ระบบราชการใหม่ ไม่ใช่อะไรก็ต้องของเมืองนอกใช่บางอย่างที่มันเป็นชิปเป็นอะไรโอเคบ้านเรายังทำไม่ได้ ที่เป็นซับซ้อนอะโอเคต่างประเทศ แต่อันไหนที่มันยังเป็น manual ที่แบบกึ่งกึ่งเป็นไฮบริดอย่างเงี้ยบ้านเราทำได้ ผมเชื่อว่าเด็กเรามีความสามารถ นะ แล้วเขาจะได้มีอาชีพที่สำคัญเรียนไปแล้วเขาเอาไปทำอะไร แล้วเขาได้มีอาชีพหน่วยราชการหลาย ๆ หน่วยก็อยากจะทำแล้วพอเราทำตรงนี้ ทหารก็อยากได้เหมือน body cam ทำไมต้องซื้อเมืองนอกบ้านเรามาคิดไม่ได้เหรอตำรวจต้องใช้มันไม่ใช่ตำรวจนะพี่หลวงวันนั้นพูดคุยกับผู้บัญชาการทหารเรือของกองกำลังของท่านเนี่ยอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปการเข้าจับกุมในประกาศภาวะฉุกเฉินใช่ไหมครับพี่นะไม่กฎอัยการศึกภาวะฉุกเฉินการเข้าจับกุม แกนนำหรือการเข้าจับกุมกลุ่มเป้าหมายเนี่ยต้องอยู่ภายใต้ body cam ทหารก็อยู่เพราะเขาไม่ได้ระบุว่าตำรวจเขาใช้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐใช่ไหมฮะงั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐเวลาเข้าจับกลุ่มตามหมายต้องอยู่ในภายใต้ body cam คุณต้องถ่ายอยู่ในภาพตลอดตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย body cam จะต้องซื้อที่ไหน ใช่ไหมครับ ทำไมเราทำไม่ได้เหรอวิศวคณะวิศวกรรมตรงไหนที่เราป้องกันประเทศหรือเด็กที่มีไอเดียที่ทำทุกวันนี้ไปเมืองจีนเมืองจีนผมว่าคุณภาพ ก็ยังมันเราทำได้อะผมว่าเรา แต่โอกาสเท่านั้นนะโอกาสที่จะให้เขาทำหรือเปล่า
แอปพลิเคชันเพื่อที่จะไปแก้ปัญหาลดค่าใช้จ่าย ประเภทที่ 3 ก็คือประเภทพลังงานและสิ่งแวดล้อม นะครับซึ่งตอนนี้เทรนด์มาแรงพวก BCG อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับอะไรที่ใช้ลดการใช้พลังงานเนี่ยมันก็จะอยู่ประเภทนี้ประเภทที่ 4 ก็คือพวกอาหาร
ครับ
ซึ่งประเทศไทยถือว่า food เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับครับ
ซึ่งเด็กเราเรียนอาหารเรียนคหกรรมเนี่ยสามารถที่จะนำ องค์ความรู้เหล่านี้นะครับมาต่อยอดมาพัฒนาให้มันเป็นที่รู้จักนะครับผมแล้วประเภทที่ 4 ก็คือเรื่องพลังงานและสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ด้าน healthcare
ครับ
ด้านสุขภาพซึ่งสุขภาพตอนนี้เทรนด์ก็มาแรงเรื่องการรักษาสุขภาพอะไรที่ไปช่วยอย่างล่าสุดที่ไปที่เกาหลีมานะครับ
ครับ
เครื่องพยุงเรื่องการ
ครับครับ
ใช้ไอ้ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
ครับ
และสุดท้ายก็คือเรื่องพวกผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์อันนี้คือทำสำเร็จและจำหน่ายได้
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็ต่อยอดเพื่อที่จะทำยังไงว่ามันไม่ได้สิ้นสุดที่ตรงนี้เราก็หา partner อย่างตรงนี้ผมก็เรียนว่าถ้าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมมอบให้ทางอาชีวะได้ทำให้คือเราก็มาคุยกันเรื่องราคา
ครับ ครับ
ผมว่าเด็กๆนักศึกษาหรือแม้กระทั่งสถานศึกษาเนี่ยก็จะได้ทำ
ครับ
แบบ big size อยากได้กี่ชิ้นกี่อันอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้ามอง
อันนี้เป็นองค์กรต้นแบบที่เรามอง
ถ้ามองภาพรวมเนี่ยเราช่วยทั้งหมดได้คือว่าเราอาจจะไปประกวดอีกประเภทหนึ่ง
ครับ
แต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคก็มาแข่งกันได้โอ้ดีที่สุดยอดเลย
ครับ เข้ามาหาก่อนอย่างเงี้ยกล้องมัน180องศาทำไมเราจะทำไม่ได้กล้องตัวนิดเดียวติดได้ไง
เราแข่งขันหุ่นยนต์
ครับ
เรื่องหุ่นยนต์
หุ่นยนต์แต่ก่อนในอดีตมีหุ่นยนต์กู้ภัย
รับเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่เดินทางมาร่วมบันทึกข้อตกลงในวันนี้ครับ เรียนพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรือ
และการท่องเที่ยวกรุงเทพวันนี้เราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ
ครับโดยการนำนักเรียนนักศึกษามาให้บริการพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลนะครับ และในลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญประธานของทั้งสองหน่วยงานและพยานนะครับได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะโดยในกิจกรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะก็มีจุดบริการโดยมีผู้เรียนอาชีวศึกษานะคะที่เป็นผู้เรียนที่มีจิตอาสาในการบริการอยู่ทั้งหมด 78 จุดทั่วประเทศค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดครับว่าการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ครับก็จะทำให้นักเรียนนักศึกษาของสถาบันอาชีวศึกษาในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศครับได้ใช้ความรู้ความสามารถในเรื่องของทักษะวิชาชีพต่างๆมาให้บริการพี่น้องประชาชนที่อาจจะเดินทางไปภูมิลำเนาหรือว่าไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในห้วงเทศกาลครับ
และส่งผลให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาของเรานะคะมีทัศนคติที่ดีนะคะในการบริการประชาชนมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้วิชาชีพของตนเองให้เกิดประโยชน์แก่สังคมค่ะ
หลากหลายความร่วมมือครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ร่วมกันบูรณาการความร่วมมือกันครับในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นความร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีเกิดผลต่อพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นการจรดปากกาเพื่อลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้นะคะและหลังจากที่มีการจรดปากกานะคะแล้วมีการบันทึกภาพนะคะในช่วงเวลาอันสำคัญนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีการบันทึกภาพร่วมกันพร้อมกับ ตัวสัญญาข้อตกลงค่ะ ค่ะและในลำดับนี้ค่ะ ขออนุญาตเป็นการบันทึกภาพร่วมกันโดยเป็นการบันทึกภาพทั้งหมด2ภาพด้วยกันค่ะขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง4ท่านนะคะค่ะ ค่ะและภาพที่2นะคะเป็นการบันทึกภาพโดยขออนุญาตให้ปิดบันทึกปิดแฟ้มบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเป็นอีกหนึ่งภาพค่ะ
ครับบันทึกภาพครับ ครับ
ครับ กราบเรียนท่านรองเลขาสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ท่านผอ.และก็ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตลอดจน แขกผู้มีเกียรติที่ อยู่ณที่นี้นะครับ นับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในการที่เราจะทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติและ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ซึ่งท่าน ผู้ช่วยพานุรักษ์ท่านขับเคลื่อนมาตั้งแต่ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3เป็นการต่อยอดมาตลอด วันนี้เนี่ยนับเป็นการทำงานจิตอาสาเพื่อรับ เทศกาลสงกรานต์และปีใหม่ ในนามจิตอาสาทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติและ กรมอาชีวศึกษาโดยการเอา นักศึกษาอาชีวะเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญนะครับได้มาดูแลพี่น้องประชาชน ระหว่างการเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และก็รอจนท่านกลับจากเทศกาลสงกรานต์กลับสู่กรุงเทพมหานครและในพื้นที่ในต่างจังหวัดเรามีทั้งหมด 78 พื้นที่ที่รอรับ พวก พี่น้องประชาชนที่จะให้บริการในเรื่องของการดูแล รถยนต์รถจักรยานยนต์ต่างๆในนามจิตอาสาเราร่วมกันวันนี้ก็เป็นการเซ็น MOU นะเป็นการทำจิตอาสาจิตอาสาเราหลายๆคนยังไม่ทราบเรามีจิตอาสาพัฒนาที่ท่านไปทำความสะอาดนะครับสองคือจิตอาสาภัยพิบัติซึ่งเวลาเราเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆเกิดพายุเกิดไฟไหม้หรืออะไรต่างๆอันนี้คือเราเข้าไปแก้ไขเหตุแล้วก็จิตอาสาเฉพาะกิจอย่างนี้เราถือว่าเป็นจิตอาสาเฉพาะกิจเพราะเรามีวันเริ่มต้นแล้วมีวันจบคือช่วงเทศกาลเราเริ่มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนอันนี้ยังอยู่ในจิตอาสาเฉพาะกิจนะครับช่วงเทศกาล สงกรานต์และปีใหม่ที่จะมาถึงในปลายปีด้วยก็นับเป็นนิมิตหมายอันดีมันไม่ใช่แค่ตรงนี้ท่านผู้ช่วย ภานุรักษ์เนี่ยท่านทำเรื่องที่ให้นักเรียนอาชีวะและกรมอาชีวศึกษาเนี่ยในการวิจัยเครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในการเข้าระงับเหตุหลายอย่างนะครับและมีการต่อยอดเพื่อให้ เด็กน้องๆอาชีวะที่เป็นนักศึกษาเนี่ยมีการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมและก็การทำอุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยเหลือหน่วยราชการไม่ใช่เฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อกี้เราได้นั่งคุยกันก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดีเอาน้องๆเหล่านั้นเนี่ยมาทำกิจกรรมให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็ต่อ องค์กรของ ภาครัฐหลายๆหน่วยนะเป็น ก้าวที่ก้าวแรกเรามีก้าวแรกมีก้าวที่สองนะครับต้องขอบคุณทาง สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ช่วยภานุรักษ์ที่ผลักดันโครงการนี้จนมาถึงวันที่เราเซ็น MOU ร่วมกันและคิดว่าเราจะต้องต่อยอดต่อไปนะครับโครงการนี้ก็ต้องฝาก ประชาสัมพันธ์นะครับในช่องทางต่างๆเนี่ยของตำรวจในวงกว้างเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ทราบนะครับและให้ บริการในการตรวจสภาพรถยนต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ฝาก ตำรวจในพื้นที่นะครับใช้ช่องทางของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือภูธรภาคของท่านบอกกองบังคับการตำรวจภูธรภาคและโรงพักในประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องออกมาใช้บริการได้เรามีทั้งหมด 8 จุด เดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ต่อนะครับว่าเรามีที่ไหนบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดพักรถในส่วนของตำรวจทางหลวง และก็ในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงปตท.อย่างนี้นะครับ อย่างนี้จะท่านสามารถเข้าไปเช็ครถเพื่อเช็คสภาพรถก่อนเดินทางหรือระหว่างเดินทางนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องทางหนึ่ง และก็ฝากสถานีตำรวจในพื้นที่และหน่วยสนับสนุนในการบริการประชาชนในการเดินทางช่วงเทศกาลอาทิตำรวจทางหลวงเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาให้บริการประชาชน ทั้งในส่วนของการใช้เครื่องมืออุปกรณ์การจัดหรือการอำนวยความสะดวก การจราจรความปลอดภัยในจุดบริการรวมถึงสนับสนุนการให้สถานที่จัด ตั้งเป็นศูนย์อาชีวะอาสานะครับยังฝาก สถานีตำรวจและก็ในพื้นที่ด้วยได้ฝากดูแลพี่ๆน้องๆที่มาร่วมกันทำจิตอาสาในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องประชาชนอย่างเดียวครอบครัวของข้าราชการตำรวจหรือแม้ข้าราชการในพื้นที่ก็สามารถเอารถเอาทุกอย่างพาหนะเนี่ยมาตรวจเช็คได้ถือว่าเรามาทำช่วงจิตอาสานะครับ แล้วก็กองบังคับการตำรวจนครบาลหรือตำรวจภูธรจังหวัดมอบหมายรองผู้บังคับการรับผิดชอบงานจิตอาสาประสานงานความร่วมมือสถานศึกษาในสังกัดสอศ.นะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมในพื้นที่อย่างใกล้ชิดและดูแลการปฏิบัติของจิตอาสาตำรวจในกิจกรรมที่นี้ให้เป็นไปตามบันทึกข้อตกลงนะครับก็ฝากให้ท้องที่ดูแลในเรื่องนี้ด้วยการให้ความสะดวกและก็การให้ความร่วมมือนับเป็นการต่อยอดการปฏิบัติหน้าที่ในด้านเทศกาลและก็ในการป้องกันปราบปรามต่อไปซึ่งท่านผู้ช่วยอนุรักษ์เนี่ยได้ประสานหลายเรื่องเราทำเครื่องไม้เครื่องมือมานะครับทั้งตัวสไปทิปตัวไม้ เขาเรียกไม้งามไม้งามนะครับเมื่อกี้เราก็ได้ทดสอบมาแล้วน้ำหนักเบาสามารถนั่นไปแล้วจะต่อยอดไปเราไม่ต้องซื้อของนอกครับของดีราคาถูกเรามีแล้วก็เราสามารถพัฒนา องค์ความรู้พัฒนาให้ดีขึ้นไปได้เป็นการสร้างงานให้กับน้องๆที่จะจบการศึกษาจากอาชีวะได้ มีการต่อยอดทางด้านอาชีพด้วยนะเป็นนิมิตหมายที่ดีต้องขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับที่ได้มาเซ็น MOU กันในวันนี้มันเป็น มิติใหม่นะครับแล้วก็คิดว่าเราจะไม่ได้พัฒนากันแค่นี้เราจะพัฒนาอุปกรณ์ที่มันไฮเทคขึ้นไปอีกซึ่งเราได้คุยกันแล้วว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปอาศัยของต่างประเทศเด็กไทยทำได้ตั้งเยอะครับเพียงแต่เราไม่ให้โอกาสเขาแค่นั้นวันนี้เราเปิดโอกาสแล้วนั้นเขาได้แสดงฝีมือได้เต็มที่ผมได้ทราบว่ามีการ แข่งขัน ประกวดครับมีการประกวดที่มาก็หลายพัน ชิ้นที่ได้รับรางวัลซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเด็กไทยเด็กอาชีวะไทยสามารถทำได้เทียบเท่าต่างประเทศเลยก็นับว่าเราจะได้มาต่อยอดในเรื่องของเขาเรียกว่าวิศวกรรมการป้องกันประเทศนะครับผมก็จะได้พัฒนาต่อยอดไปตอนนี้สถาบันที่ทำในเรื่องนี้ก็จะมีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังซึ่งผมเป็นคณะกรรมการเป็นอาจารย์ที่พัฒนาหลักสูตรอยู่ นะครับก็ใช้แนวความคิดแบบนี้ครับเราเริ่ม1เริ่ม2เริ่ม3ต่อไปเนี่ยเราสามารถจะพึ่งพา อาศัยอุปกรณ์เทคโนโลยีในประเทศของเราได้นะครับก็นับเป็นนิมิตหมายที่ดีต้องขอบคุณคณะกรรมการ อาชีวศึกษาด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะและสำหรับพิธี
เชิญครับทางด้านของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมทั้งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับได้รับมอบไม้งามระงับเหตุครับจากทางด้านของรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมครับที่เรานั้นได้มีการสนับสนุนการปฏิบัตินะครับซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่ครับว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับจึงทำให้มีการสนับสนุนไม้งามในวันนี้ครับ นำไปปฏิบัติงานนะครับในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนั่นเอง ในช่วงเวลานี้ขออนุญาตให้พี่ๆสื่อมวลชนได้บันทึกภาพก่อนนะครับ
ค่ะจากความร่วมมือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในการร่วมกันสร้างสรรค์
สร้างคนสร้างงานและสร้างกำลังสำคัญที่จะเป็นฟันเฟือง
นะ
ใครถาม ถามเลยเบสถามเลย ขออนุญาตเชิญสื่อมวลชนค่ะ
ให้พูดถึงความร่วมมือกันวันนี้ค่ะ ของตำรวจกับทางอาชีวะนะคะ
ครับก็จุดเริ่มต้นเลยตอนท่านผู้ช่วยพานุรัตน์ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ท่านได้ทำโครงการอย่างที่ตรงนี้ประสานกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับในการพัฒนาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะช่วยตำรวจเพราะเราเนี่ยเราต้องบอกว่าเราหมดความขาดแคลนจริงๆนะครับดังนั้นการแสวงหาความร่วมมือในภาครัฐด้วยกันหรือองค์กรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยตอนที่พี่ลงอยู่ภาค 3ก็ทำหาความร่วมมือจนเกิดในวันนี้นะครับค่อยๆต่อยอดมาเรื่อยๆซึ่งตัวพี่เองเนี่ยเวลาเดินทางไปต่างประเทศเราก็เห็นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถมาช่วยข้าราชการตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่แล้วให้เกิดความปลอดภัยเนี่ยบางอย่างเนี่ยบ้านเราก็ทำได้แล้วทำไมเราจะไม่ส่งเสริมให้กับ เขาเรียกว่า วิศวกรรมทางด้านการป้องกันประเทศอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นวิศวกรรมในการป้องกันประเทศที่พัฒนาต่อยอดไปสู่วิศวกรรมที่มันสูงขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยเราทำบ้านเราดีกว่าเพื่อพัฒนาคุณภาพของนักศึกษาอาชีวะด้วยเขาได้มามีส่วนร่วม ในการ ผลิตอุปกรณ์ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นคือเรากำลังป้ายสีกากีใส่ในจิตใจของเขาการที่เขาจะไปทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางเขาจะไม่ไปแล้วเขามีตัวเขามีคุณค่าอย่างพี่พยายาม อยากให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเขาครอบครัวเราเหมือนกันเขาจะได้มุ่งมาที่ในการ ทำสิ่งดีๆนะครับและการทำโครงการวันนี้ MOU ที่เราจะไปดูแลพี่น้องประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราทำเป็นโครงการจิตอาชีวะอาชีวะอาสาจิตอาสาเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีมากๆนะครับดึงน้องๆพวกนี้เข้ามาเป็นจิตอาสาซึ่งจิตอาสาพี่ก็บอกแล้วมี3อย่างคือจิตอาสา1จิตอาสาพัฒนา2จิตอาสาภัยพิบัติ3คือจิตอาสาเฉพาะกิจงั้นในนี้เราถือว่าน้องวันนี้ถ้าไม่ไปพัฒนาไปเก็บกวาดหรือทำความที่ในที่สาธารณะเนี่ยเราอันนี้ถือเป็นช่วงเฉพาะกิจที่เป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์และปีใหม่ที่จะมาถึงในปลายปีโครงการนี้จะต่อเนื่องไป นั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆเพราะการทำจิตอาสาเพื่อทำให้คุณประโยชน์ให้กับสาธารณะและก็พี่น้องประชาชนจริงๆเอาดึงน้องๆเข้ามาสู่วงจรนี้นะครับก็นับว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีที่เราได้รับความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับโดยท่านเลขาวันนี้ท่านรองเลขามอบให้รองเลขามาเองซึ่งนี่ก็คือจิตอาสาที่อบรมหลักสูตรจิตอาสาหลักกับพวกพี่ๆงั้นเราจะรู้ว่าจิตอาสาเนี่ยมันคืออะไรเรากำลังสร้างคนจริงๆนะครับมันเป็นพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้วที่เรากำลังจะสร้างจิตสำนึกของ เจ้าจิตสาธารณะสร้าง mindset เด็กพวกนี้ให้มีความรู้สึกว่าเขาต้องมี service mind เมื่อเรามีเป็นผู้ให้แล้ว สังคมเราจะไปได้เรากำลังปลูกฝังจิตอาสาตัวนี้ลงไปสู่น้องๆนักศึกษาครับ
ถือว่าเป็นความร่วมมือกันในครั้งแรกไหมคะในเรื่องของกรณีทั้ง มอบอุปกรณ์หรือ
จริงๆต่อยอดมาเราทำมาแล้วแต่เราจะทำให้มันเป็นทางการเลยให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆไม่ใช่ว่าพอหมดพี่หลวงหมดแล้วมันก็จบแต่นี้มันเป็นข้อผูกพันระหว่างสำนักงานแห่งชาติในกับหน่วยงานอาชีวศึกษาเลยมันจะมั่นคงต่อไปไม่ใช่พอหมดพี่หมดนโยบายหมดพี่หลวงหมดมันก็หมดอย่างเงี้ยแต่สิ่งนี้มันเป็นประโยชน์กับสำนักงานแห่งชาติแล้วก็เป็นประโยชน์กับน้องๆอาชีวศึกษาเองที่เขาจะพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้หรือ knowledge เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเรากำลังสร้างคนครับ